จเจริญพรสาธุชนผู้พยายามปกป้องพระพุทธศาสนาทุกท่กทานเวลานี้ครอบครัวเลี้ยงแกะโดยเฉพาะคุณแม่ของน้องในรู้สึกจะเพลียนหนักเอาเกมเนี่ยมาสอนเป็นธรรมะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเกมเนี่ยเขาทำก็เพื่อค้าขายเอาเงินด้วยความสนุกสนาน แล้วบางเกมก็โหดร้ายทารุณมันจะเป็นธรรมะได้อย่างไรอะ่ะมันมีแต่โทษอย่างเดียวเหมือนกับเล่าอะ่ะเหมือนก็บุหรีอ่อ่ะแต่แม่นี่มันมันเลี้ยงแกะเอาแกะมาเลี้ยงจนกระทั่งเพียนไปหมดทั้งบ้านเอาเกมมาเป็นธรรมะน่าสงสารนะครอบครัวนี้ Listening to my old heartbeat. before i let get it